คำพูดทรงพลังยามเช้า ปรับจิตให้คิดบวกทุกวัน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน การเริ่มต้นวันด้วยคำพูดยืนยันเชิงบวกแบบนี้ สามารถช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และพลังให้กับตัวเองได้อย่างมาก อย่าลืมท่องคำยืนยันเหล่านี้ทุกเช้า เพื่อสร้างพลังบวก และความสุขในชีวิตของคุณ วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทาย ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสามารถและกล้าหาญที่สุด ทุกสิ่งที่ฉันทำจะประสบความสำเร็จเสมอ ทุกสิ่งที่ฉันคิดจะสำเร็จราบรื่นเสมอ ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันเข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสามารถในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันจะมองหาความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่เข้ามา ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันมีรักแท้ทุกวัน ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ฉันพบโชคดีทุกวัน ฉันพบโอกาสใหม่ๆทุกวัน ฉันเชื่อว่าโชคดีเข้าข้างฉันเสมอ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งราบรื่นอยู่เสมอ ฉันมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ฉันมีพลังในการสร้างความสุขในชีวิต ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่ดีและวางใจ ฉันอยู่ในที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าของฉัน ฉันขายดีทุกวัน เงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ฉันมีพลังมากมายในการดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีความคิดบวก ฉันใช้ชีวิตในวันนี้อยู่กับปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสุข เปิดรับความสำเร็จทุกวัน ฉันมองหาความงดงามในทุกๆเรื่อง ฉันมีพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทาย ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสามารถและกล้าหาญที่สุด ทุกสิ่งที่ฉันทำจะประสบความสำเร็จเสมอ ทุกสิ่งที่ฉันคิดจะสำเร็จราบรื่นเสมอ ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันเข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสามารถในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันจะมองหาความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่เข้ามา ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันมีรักแท้ทุกวัน ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ฉันพบโชคดีทุกวัน ฉันพบโอกาสใหม่ๆทุกวัน ฉันเชื่อว่าโชคดีเข้าข้างฉันเสมอ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งราบรื่นอยู่เสมอ ฉันมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ฉันมีพลังในการสร้างความสุขในชีวิต ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่ดีและวางใจ ฉันอยู่ในที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าของฉัน ฉันขายดีทุกวัน เงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ฉันมีพลังมากมายในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีความคิดบวก ฉันใช้ชีวิตในวันนี้อยู่กับปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสุข เปิดรับความสำเร็จทุกวัน ฉันมองหาความงดงามในทุกๆเรื่อง ฉันมีพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทาย ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสามารถและกล้าหาญที่สุด ทุกสิ่งที่ฉันทำจะประสบความสำเร็จเสมอ ทุกสิ่งที่ฉันคิดจะสำเร็จราบรื่นเสมอ ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันเข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสามารถในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันจะมองหาความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่เข้ามา ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันมีรักแท้ทุกวัน ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ฉันพบโชคดีทุกวัน ฉันพบโอกาสใหม่ๆทุกวัน ฉันเชื่อว่าโชคดีเข้าข้างฉันเสมอ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งราบรื่นอยู่เสมอ ฉันมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ฉันมีพลังในการสร้างความสุขในชีวิต ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่ดีและวางใจ ฉันอยู่ในที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าของฉัน ฉันขายดีทุกวัน เงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ฉันมีพลังมากมายในการดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีความคิดบวก ฉันใช้ชีวิตในวันนี้อยู่กับปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสุข เปิดรับความสำเร็จทุกวัน ฉันมองหาความงดงามในทุกๆเรื่อง ฉันมีพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง